เป็นคนที่ไม่ได้ใส่ใจกับรูปร่างหน้าตาตัวเองสักเท่าไหร่แต่พอต่างๆปั๊บ
เออไม่ค่อยดูแลอะไรมากครับ
ถึงเวลาปั๊บ
ผมรู้ว่าทำไมถึงไม่ใส่ใจเรื่องผิวหน้าเพราะอะไร
ทำไมครับ
ทำไมครับ
เพราะมาสนใจแฟนๆใช่ไหม
โอ้โห
หยอดซะขนาดนี้เชียว
ดีไหมดีไหมเดี๋ยวหลังไม่เราค่อยว่าขอค่าคอม
ครับผม
ขอค่าคอมหน่อยละกันนะ
โอ้
ไม่จริงๆแล้วคือที่เข้าคอร์สเนี้ยเพราะ Kacha เขาได้หน้าขาวเคียงคู่ไปกับเต่าได้ครับผม
ครับ ครับ อ๋อโอ้โหย
พี่โด่งล้อเล่นไว้
นี่
อะไรเนี่ย
นี่ขนาดตัวมันไม่มานะชื่อมันยังมาเลย
ครับผม เอาดีกว่าเนี่ย Kacha ดูแลปกติไม่ค่อยได้ดูแลผิวพรรณแต่เข้า
ครับ
ก็
มาที่ Wuttisak เนี่ย
มีพี่ๆแนะนำ Golden Ultra Deep ครับผม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
เป็นการ
Golden Ultra Deep โอ้โหยังไงมันดียังไงครับคุณ Kacha
ครับผม ก็เป็นการมาสก์หน้าทองคำครับเป็นการทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื่นมากขึ้น
โอ้ โห
โอ้โห
มาหน้าด้วยทองคำนี่ท่าทางจะแพงมากเลยนะเขื่อนนะ
ขอบอกเลยว่าตัวนี้เคยทำนะพี่โด่งมีเสียงซาวเดี๋ยวนี้เป็นคอร์สที่ใช้ตัวยาที่ดีที่สุดของ Wuttisak คลินิกครับผมตามคำเรื่อง
ครับผม
Golden Ultra Deep
ครับ
เราใช้ทองคำบริสุทธิ์เนี่ยมามาสหน้าครับผม
และคอร์สนี่เห็นบอกว่าไม่แพงอย่างที่คิดด้วย
ไม่แพงเลยครับผม
นะครับ Kacha เวลาทำนี้เขาทำยังไงบ้างอะครับ
ก็จะเป็นตัวครีมลงไปใช่ไหมฮะก็จะมีแบบเหมือนช้อนทองคำ
ครับ
วนวนวน
อ๋อก็คือแค่ไปนอนเฉยๆไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ผมหลับเลย
โอ้หลับเลยด้วยนอนนวดหน้าเสร็จก็หลับแบบสบายๆครับผมปกติยืนนี่ก็หลับได้อยู่แล้วไปนอนนี่ก็ต้องหลับอยู่แล้ว
ฟินเลยตื่นมาตัวเบาเลย ก็อย่างที่ Kacha บอกนะครับคอร์ส Golden Ultra Deep นะครับเราใช้ตัวยาที่ดีที่สุดและมีการใช้ช้อนทองคำเนี่ยสามารถผลักตัววิตามินเข้าไปในผิวหน้าลึกถึง
ครับ ครับน้องเขื่อนครับ
0.3 มิลลิเมตรครับผมทำให้หน้าเราเนี่ยใสและสามารถดูดซับตัวยาได้มากกว่าปกติด้วยรับรอง้ว่าทำเนี่ยน่าจะใสเหมือน
ครับผม โอ
Kacha ครับ
ครับนะครับก็ Kacha ก็ทำบ่อยด้วยนะอาทิตย์ละประมาณ8
ใช่ครับ
ครั้งนะครับ
เยอะไปครับอาทิตย์หนึ่งมีแค่7วันครับ
อ๋อเยอะไง อาทิตย์ หนึ่งทำแค่กี่ครั้งพอครับ
พี่นอนนั่นหรือเปล่า8 ครั้ง
จริงๆแล้วทำแค่อาทิตย์ละครั้งก็พอ
ครับผม
พอ
นะ
อาทิตย์ละครั้งขอบอกว่าเหลือแหล่เลยครับพี่โด่งหน้าใสแน่ๆครับ
เอาละครับขอบคุณน้อง Kacha ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
สุดท้ายนี้พี่โดต้องบัอกเลยพี่สาวเราวันนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกเป็นคนที่บอกว่าหลักนี่คือตัวเลขเดิน
บ